ใครหลายคนฝันอยากเป็นประธานาธิบดีของอเมริกา แต่จะลงสมัครได้ก็ต่อเมื่อมีคุณสมบัติพื้นฐาน 3 ข้อ ตามที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญสหรัฐ ผู้สมัครชิงตำแหน่งจะต้องเป็นพลเมืองอเมริกันโดยกำเนิด อายุไม่ต่ำกว่า 35 ปี และอาศัยอยู่ในสหรัฐโดยถาวรมาแล้วไม่ต่ำกว่า 14 ปี คนที่มีแนวคิดคล้ายกันมักสังกัดพรรคเดียวกัน โดยสองพรรคการเมืองใหญ่ในสหรัฐ คือพรรครีพับลิกันและพรรคเดโมแครต คนมากมายอยากเป็นประธานาธิบดี พวกเขาจะตระเวนหาเสียงทั่วประเทศ และให้พรรคเลือกตนเองเป็นผู้สมัครชิงตำแหน่ง ในการประชุมคอคัส สมาชิกพรรคจะมาประชุมและลงคะแนนเสียง เพื่อเลือกคนที่โดดเด่นที่สุดมาเป็นตัวแทนพรรค ส่วนในการเลือกตั้งขั้นต้น สมาชิกพรรคจะลงคะแนนในการเลือกตั้งระดับรัฐ เพื่อหาผู้แทนในการเลือกตั้งขั้นต้น หลังการเลือกตั้งขั้นต้นและการประชุมคอคัส พรรคการเมืองใหญ่จะจัดการประชุมใหญ่ขึ้น เพื่อเลือกตัวแทนของพรรคเพียงคนเดียว จากนั้นบุคคลดังกล่าวก็จะเลือกคู่หูชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดี ผู้สมัครจากพรรคต่างๆ จะลงพื้นที่เรียกคะแนนเสียงจากประชาชนทั่วประเทศ แล้วในวันเลือกตั้ง พลเมืองในทุกรัฐก็จะมาลงคะแนน จริงๆ แล้วประชาชนกำลังลงคะแนนเสียงให้บุคคลกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าผู้เลือกตั้งประธานาธิบดี แต่ละรัฐมีจำนวนผู้เลือกตั้งเท่ากับจำนวนสวและสสของรัฐนั้นๆในสภาคองเกรส โดยปัจจุบันมีผู้เลือกตั้งทั้งสิ้น 538 คน หลังการเลือกตั้งทั่วไป ผู้เลือกตั้งแต่ละคนจะลงคะแนนเสียง 1 เสียง ผู้สมัครที่ได้รับตั้งแต่ 270 เสียงขึ้นไปจะชนะการเลือกตั้ง ผู้ที่ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดี จะสาบานตนเข้ารับตำแหน่งในวันที่ 20 มกราคม ดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเลือกตั้งสหรัฐได้ที่เว็บไซต์ของเรา